ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับบังยุทธทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโค้ชนะครับ นายใหญ่แห่งถิ่นปาร์คเดแพรงนะครับ หรือว่าโค้ชของปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นแหละครับ เขาก็คือปอเซติโน่นะครับ แต่ว่าในเกมมันเขียนว่าคูโดดินี่นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดโค้ชกันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นชาวอาร์เจนตินาโค้ชของปารีสนะครับ ทั้งก็เป็น4และ defensive เป็น 4-3-3 ทั้งหมดนะครับ ก็สไตล์เป็น possession game ต่อบอลสั้นนะครับ ทั้ง offensive และ defensive นะครับ แผนของปอเซติโน่นะครับ ไม่เน้นชิ่ง one-two ไม่เน้นแทงทะลุช่อง ไม่เน้นเหี้ยอะไรทั้งนั้นครับ และก็ไม่ควรซื้อมาเล่นครับอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เป็นแผนที่เน้นต่อบอลอย่างเดียวทุกคน ต่อไปต่อมาเดี๋ยวมันหลุดเองนะครับแผนนี้นะครับ ทุกคนต้องลองไปหาซื้อมาเล่นกันนะครับ เน้นต่อบอลอย่างเดียวนะผมว่า เพราะผมลองไปแล้วนะครับ4-5ตานะครับ ก็ก่อนไปดูที่หน้าจับคู่นะครับ ก็ฝาก คนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็คนละหนึ่งกระดิ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยใครอยากได้คอนเทนต์ใดๆนะครับ ไปที่หน้าจับคู่กันเลยนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจับคู่กันแล้วนะครับผมก็ 1,340 แล้วนะคุณใครยังไม่ไปดูคลิปที่ผมขึ้น 1,300นะคุณก็ไปหาดูกันได้ในช่องนะครับ โอเคครับเราเจอกับแบงค์1,235นะครับ เฮ้ยมาดิสไม่ค่อยฟิตว่ะทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น คนนี้มาดีกว่าผมเพิ่งเปิดได้นะทุกคนเคยไม่ดูคลิปก็ไปดูได้นะผม ทำไม่หมดนะครับ เดี๋ยวปรับเป็น defensive ดีกว่าทุกคนผมกลัวรั่วมากเลยทุกคน โอ้โห 433.433มาทุกคนเอาว่ะเกมนี้ว่ะ โคตรมาดูทีมเขาดิเอปเป้ต้อง defensive ให้บ่อยนะทุกคน เอาละครับตอนนี้อยู่ที่หน้าเคลียร์กันแล้วละครับฝั่งกอล์ฟมีผู้เขียนลูกเล่นก่อนนะทุกคน โอเคจังหวะนี้เขาขึ้นเกมมาครับที่โอเดกาด ไปที่เดวิสครับ เอาแล้วสกอตแม็กโทมิเนไปปั๊มมาได้จังหวะนี้ครับ จ่ายไปครับ โอ้โหจังหวะนี้แทงให้เอปเป้หลุดเลยครับกิเลียนเอปเป้เอปเป้ฟิกรอเอปเป้ฟิกกลับมาเอปเป้โอ้โหสกอตแม็กโทมิเนสวยมากเลย1-0โอ้โห โอ้โหทุกคนโอ้ เติมเข้ามาในกรอบเขตโทษอย่างสวยทุกคนสกอตแม็กโทมิเน่ครับโอ้โห ยิงขึ้นนำให้ผมตั้งแต่นาทีที่6แล้วทุกคนโอ้โหสุดยอดทุกคน แล้วก็ขึ้นเกมมาจังหวะนี้โอ้โหเอปเป้พลิกหลบมาว่ะทุกคน โอเคยังจ่ายฉลับอยู่ เราตัดบอลได้ครับจังหวะนี้ ไปครับ โอบาเมกาโน่ ไปเล่นไหนโอ้โหจ่ายติดต้นทางนิดนึงว่ะไม่ได้ยังเข้าทางอยู่เมโกเมเน่ รายการ จ่ายออกมาที่คริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดคืนกลับไปก่อนครับที่ลาเบล่า จ่ายไปที่รายการพลิก เอ๊ะจิกลูกนี้ โอ้โหเอปเป้ยิงลูกนี้ครับ และโอ้โหเขาสวนมาทันทีคริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดแทงมาไอ้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ได้เราตัดบอลได้จังหวะนี้ขอครับแม็กโทมินีจ่ายไปที่เมเล่นน้อยโอเคสปีด ไปไม่ได้ว่ะขึ้นกลับมาก่อนโอ้โหโอบาเมกาโน่ขึ้นมาสูงเลยทุกคนเอ็มบัปเป้โอ้โหเอ็มบัปเป้พลิกสอนจังหวะนี้จ่ายไปที่ ไม่รู้จักกับตัวนี้เลยเอ็มบัปเป้ยิงเลยโอ้โหติดเซฟ โอ้โห ได้ยิงสดนี้ครับเอาเลยเนี่ยมาเข้าทางแคสโปทุกคนแคสโปโยกกลับมา จ่ายไปที่สกอตแมคโทมินี แม็กโทมินีไปที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ เดี๋ยวเอาเอ็มบัปเป้ไปตัดมาได้คิริยาเอ็มบัปเป้โอ้โห 2-0 เรียบร้อยโอ้โหผมบอกแล้วแผนนี้ เน้นต่อบอลครับทุกคน ต่อบอลแบบโหโหดมากทุกคนแผนนี้ไม่ค่อยเน้นจิ้งวันตูนะทุกคนหรือว่าแทงทะลุช่องเหมือนแผงคาร์โลอันเชลตินะทุกคนแผงของคาร์โลอันเชลติคือแบบเน้น แทงทะลุช่องนะแผนนี้ ต่อบอลนะ โอเคเราตัดบอลได้จังหวะนี้ได้การ จ่ายไปโอเคโยกรอก่อนโยกรอเพื่อนจ่ายไปครับที่ลาเบล่าไปที่คริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดโรนัลโดเจอรุมสองยังได้อยู่และไปเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้คืนกลับแล้วโอ้โหลูกนี้ยิงเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหผมต่อบอลช็อตนี้ครับ โคตรสวยทุกคน โอ้โหเล่เอ็มบัปเป้ครับ slipping shot ยิงไปโอ้โหสุดสวยเลย แหม เล่นหลับเบลล่าแทงไปอีกแล้วจังหวะนี้ที่เอ็มบัปเป้ ติดแคมเบลว่ะทุกคนจังหวะนี้เขาขึ้นเกมมาโอเคเราตัดบอลได้ครับเอาแล้วเขาตัดบอลได้จังหวะนี้โอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห รูดิเกอร์สไลด์ลูกนี้ก็สวยจริงๆครับไม่ฟาวล์จังหวะนี้เราจะขึ้นเกมแล้วครับ เอ็มบัปเป้ โซแคมเบลอ่ะทุกคนหนาอยู่หนานี้โซแคมเบล แล้ว โอเคเราตัดบอลได้สกอตแมโทมิเน่ รายการ ลาเบล่าคริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดแทง โอ้โหเดวิดหนาเกิน แล้วจังหวะนี้โอเคไม่เล่นไหนเราก็หนามาดิ ไม่เล่นไหนโอ้โหแล้วก็ตัดบอลได้จังหวะนี้แล้วก็จ่ายไปที่เอ็มบัปเป้ เราตัดบอลได้จังหวะเอสวยพลิกรอทดแค่1 นาทีเราต้องยื้อสกอร์นี้ไว้เอาแล้วจ่ายไปติดเบิร์กแคมและเบิร์กแคมแทงยาวๆมาเบิร์กแคมจ่ายไปที่คริสเตียโนโรนัลโดโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โอ้โห โอ้ผมพลาดช็อตเดียวทุกคนโอ้โหเขาตีไข่แตกเลยว่ะ3-1แล้วทุกคน โอ้โห สุดจริงๆครับแม่ โอ้โหและดูทุกคนเราครองบอล 60% เลยนะทุกคน เปลี่ยนใครดีว่าอิสากผมก็ค่อนข้างที่จะไม่ฟิตเท่าไหร่นะทุกคน โอเคครับผมมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับตอนนี้เรานำอยู่ 3-1 แล้วนะครับจากครึ่งแรกเอาแล้วได้การไปช้าจังหวะนี้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จำที่คีเลียนเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้คือมาที่เลวานโอ้โห 3-2 ทุกคนไล่มาแล้ว เฮ้ย ทำไมหลุดง่ายจังวะ มันแบบ defensive เลยนะทุกคนหลุดง่ายเกินไอ้ตัวนี้ลองชิปไปดูดิไม่ได้ว่ะ ก็ตัดบอลได้จังหวะนี้โอเดการ์ด อาติคริสเตียโนโรนัลโด วีรา เลวาน เลวานโอ้โหตัวรับไปได้ตรงนี้เลวานที่โอ้ย เกือบหายทุกคนโอ้โห เฮ้ยทำไมกองหลังผมมันรั่วเลยวะว่าครึ่งหลังอะหรือว่าครึ่งแรกผมกดเขายับเกินทุกคนพอครึ่งหลังเขาได้หือไล่ลือมาแบบ รั่วเลยอะทุกคน โอเคไม่เป็นไร โรนัลโดปิกได้โอ้โหเจอเข้าสองจังหวะนี้บาวาเย่ไม่ได้แต่จะจานที่เลวานก็ไม่ถึงครับทุกคน วาเมกาโน เอ็กโทมิเน่ จ่ายไปและจังหวะนี้พลิก จ่ายไปที่เอ็มบัปเป้ไม่ได้ว่ะติดบริการ แต่ก็ตัดบอลได้จังหวะนี้คือไปที่ซิดนีย์ จ่ายไปที่บาวา จังหวะนี้เขาดึงช้าเลยทุกคนแล้วก็โอ้โหแถมไปที่เอ็มบัปเป้และมีแคสโปอยู่เราตัดบอลได้สวยทุกคน เมกโทมิเน่ บริการ เดเบล่า โรนัลโด คืนได้การ จ่ายไปที่ จังหวะนี้พลิกรอพลิกแล้วโอ้ย เจอดุมสองทุกคนแล้วจังหวะนี้เขาจะสวนทันทีทุกคนเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ speed มาแล้วครับตอนนี้เอ็มบัปเป้แทงไปที่เลวาน ได้ไหมโอ้ยทีมเราไม่ได้ว่ะทุกคนแล้ว โอ้ย แทงโอ้โหแล้วไปเข้าตังเลวานอีกแล้วเลวานเปิดกลับมาโรนัลโดโอ้ย ตีมาข้ามคานทุกคนโหไม่ข้ามคานนี่โดนอีก ไม่เป็นไรทุกคน DKR ผมโชว์เหนียวอยู่นะ ไม่ใช่ DKR โชว์เหนียวหรอกเขายิงไม่เข้ากรอบเนี่ย <laughs> โอเคโรนัลโด โรนัลโดเอ้าผมจะปิกหลอก โอ้โหไปเลี้ยงออกหลังเจอเลยไปเลี้ยงออกข้างเจอเลยทุกคน ตอนนี้เคเบลตักมามีไม่เล่นน้อยอยู่เว้ยตอนนี้รอเอ็มปเป้เติมแล้วจังหวะนี้กิริยันเอ็มปเป้วู 4-2 ทุกคน โอ้โห สุดสวยเลยลูกนี้ครับโอ้โหขอแอคหน่อยแล้วกัน โอ้ สุดสวยทุกคน โอ้ช็อตนี้ครับ แล้วก็ขึ้นเกมมา จ่ามาที่โรนัลโดโรนัลโดเห็นแล้วครับว่าเดวิดว่างแล้วเดวิดปาเข้าไปเลวานยิงโอ้แล้วเขาก็ไม่ยอมจังหวะนี้โอ้โห ตีตื้นมาอีกครั้งเป็น4-3ทุกคนโอ้โหมันเดือดเกินทุกคนเกมนี้มันเดือดแล้วทุกคน โอ้ เดเบล่าไปคริสเตียโนโรนัลโดแทงไปอีกทีเอาเลยเอ็มบัปเป้หลุดเจอจังหวะนี้กิริยันเอ็มบัปเป้โอ้โห 5-4 ทุกคน เอ้ย 5-4 หรือ 5-3 วะ 5-3 ทุกคน โอ้โห โคตรมันทุกคนแมตช์นี้ โอ้ยิงกันยับเกิน เดี๋ยวตับบอลได้อีกแล้วจังหวะนี้รูดิเกอร์ จ่ายไปลาเบล่า ไปที่รายการจาริสกอเปโตมินีไปที่ลาเบล่าลาเบล่าเหมือนจะเห็นคริสเตียโนโรนัลโดว่าและคริสเตียโนโรนัลโดเจอบาบาตัดบอลแล้วก็ขึ้นเกมมาแล้วเราตัดบอลได้สกอตแม็กโตมินีไปเลยครับจังหวะนี้เอปเป้เอเป้ไม่ได้ว่ะ แล้วเขาขึ้นเกมมาจังหวะนี้แทงไปที่เลวานเลวานเจอรูดิเกอร์สไลด์นิดนึงไปเข้าทางอูบาเมกาโนและจ่ายขึ้นมาจังหวะนี้ไปไม่ได้คืนที่รายการไปที่รูดิเกอร์ โอเคลาเบล่าไปรายการโอเคคริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดคีไปที่เอกิรันเอปเป้และโอ้โหกับสกัดได้ทุกคนจังหวะนี้เอปเป้และเขาขึ้นเกมมาจังหวะนี้เลวานจะจำที่เอปเป้แต่ก็ติดแคสโปครับและเอ้าแคสโปไปช้าจังหวะนี้และไปเข้าทางเอปเป้เอปเป้ควบขึ้นมาแล้วเอปเป้โยกขับมาสองแต่ยังไม่ได้และจังหวะนี้บอลอยู่ที่ไหนโอเคบอลอยู่ที่เราและจังหวะนี้จ่ายไปที่คริสเตียโนโรนัลโดก็หมดเวลาแล้วครับโอ้โหสุดมันทุกคนแผนนี้ โอ้ ใครมีก็ไปหาซื้อมาเล่นกันนะทุกคนของ ปอเชตติโน่นะทุกคนแผนนี้เป็นแผน4-3-3นะเขาก็มี 4-2-3-1 หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะทุกคน ก็เป็นแผนที่เน้นต่อบอลนะใครชอบต่อบอลก็แนะนำแผนนี้เลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามด้วยคุณกันหนึ่งกระดิ่งนะครับใครอยากได้คอนเทนต์ใดๆก็คอมเมนต์มานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ